พยาบาลนะรัตนาหอเล
ป้ารัตนา ป้ารัตนา
จ๋า
กางเกงสีแบบป้าของผมมีอยู่ตัวหนึ่งมันหายไปอ่ะ
อ้าว
ไม่เป็นความจริงเลยอย่ามาเสริมเรื่องที่พูดนะคะ
ไม่ไม่ไม่ นี่ก็เสื้อผมเนี่ย
โอ้ย โอ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจก็มากันเต็ม
อ้าว
เนี่ย
เลยนะพระดลใจอ่ะ
นี่เสื้อผม
อ้าว
อ้าวป้า
ทั้งเสื้อทั้งกางเกง
เอาทำไมเอาเสื้อหมอปลาไปใส่ล่ะ
เอาไงอ่ะ
โอ้ยจะไปหยิบของใครมาใส่ไม่ใช่คนบ้านกูอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวศักนินรัตดาวัฒนาดานัยก็
ป้า ป้าอยากรู้ป้าซื้อกางเกงตัวนี้นะที่ไหนมา
ขึ้นเต็มที่
เออ
ไม่ต้องมาอยากรู้หรอกนะ
ไม่ผมแฝงไว้แล้วมันหายไง
ได้เดี๋ยวพระก็จัดการในบ้านฉันนะ
ถ้าป้ามีร้านอะจบเลยผมจะไม่เถียงกับป้า
เฮ้ยไม่ต้องมาพูด
อ้าว
รู้ความจริงนะเจ๊หนูไม่เคยหยิบของใครมาใส่
อ๋อเมื่อคืนนี้อาจารย์หมอจะใส่นอนหาไม่เจอเหรอ
กางเกงหายเสื้อหาย
ยายหน่อยเอาเอายังไงให้เขาเอาไปเอาได้อ่ะ
มาพูดอย่างนี้นะไม่เคยสัมสอนนะ
เออ อ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว
ป้าหายจริงๆเอาไงอะ
หายที่จะไปหยิบของใครมาล่ะ
แล้วผมก็อยากรู้ว่าป้าซื้อมาจากร้านไหน
เอ้ยไม่ต้องมาอยากรู้รักศักดิ์นินรัตดาวัฒนาดานายมาโนดกันอยู่บ้านนี้กันเต็มที่
อืม
ค่ะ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 
ชีวิตจริงนะพระก็จะจัดการ
ป้าบอกเขาไปสิเราซื้อจากร้านไหนได้จบจบ
ไม่ใช่คือกางเกงผมหายป้าแล้วเอาไง
เอ้ยจะมาหากันที่ฉันได้ยังไงล่ะ
เออเอา
ก็ผมไม่ได้โทษป้าเอาแต่มันสีมันเหมือนของป้า
เอ้ยนี่แหละพระรู้เรื่องนะในบ้านนี่เป็นคนยังไงใน
ผม
พระ
บ้านเนี้ย
ไม่ได้โทษป้าเอานะ
รู้เรื่อง เรียกพระพระมาพอดีเลย
ศักนินรัตดาวาสนาดาใน
ผมไม่ได้โทษป้าเอาแต่เพียงอยากรู้ว่าป้าซื้อร้านไหนมาเสื้อกับกางเกง
เฮ้ย ไม่ต้องมาตบตัวฉันอย่างนี้นะเดี๋ยว
ยังไม่ได้ตบเลยว่ะ
เออ
เดี๋ยวพระก็จัดการคนที่ไม่ใช่ไงกระทืบหมดเลย ศักนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุงพระสงฆ์เสกให้หลายครั้งแล้ว
อืม อามเคลียร์ดิ
ป้ารัตนา
ชุดของอาจารย์หมอ
ป้ารัตนา
เอาเคลียร์ดิไปเคลียร์ไปเคลียร์
โอ้ยสั่งที่หายเลยเว้ย
เดี๋ยวมากันเต็มที่เลยพี่ชายเรา
ป้ารัตนานี่ผมคุยดีๆนะ
เออ เอาเอายังไงเนี่ย
เฮ้ย ไม่ต้องมาพูดดีอย่างนี้นะพระสงฆ์สาปแช่ง
เออน้องอาร์มดูที่ใช่ไหมน้องอาร์มดูที่ใช่ไหมนะลูก ใช่ไหมชุดน่ะ
โอ้ยใช่ตั้งแต่ตัวนี้เลยที่ไปขโมยมา
อะไร
ไป
อ้าว
เจ๊
ไปขโมยไก่อาร์มมาใช่ไหม
อ้าว
ใช่
เขาช่วยอาร์มไปใช่ไหม
อ้าว
ไอ้เจี๊ยบ
เอาแล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
หาย
มีพยานมีพยาน
มีพยานแล้ว
มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจมาพระสงฆ์คุยกับเราบ่อยครั้งเลย
ผมเห็นเจ๊ไปขโมยมาเจ๊
ไป
กูจะขโมยเหรอ
ตัดสินก่อน
เออ
ว่า
โอ๊ยแม่เย็ด
เคลียร์ก่อน
อะไรของป้าวะเนี่ย
มึงมาตบหลังกูอย่างนี้นะเดี๋ยว
เออ
แม่
ตำรวจมากันจริงจริงจัง
เป็นอะไรกินทีเดียว
สะกิด
คุณ
ในบ้าน
ไอเนี่ย
ฟัง คุณฟัง
เออ
ไออาร์มบอกว่าคุณชวนมันไปขโมย
นั่น
อาร์มเป็นคนดูแต่ต้นต้นทางใช่ไหมอาร์ม
ต้นทางอามอ้าวทำไมอย่างนี้นะอาม
อาอาร์มดูต้นทางแกเป็นคนหยิบอ่ะอาคุยกับคนดูต้นทางเลย
เอาแล้ว
แล้วมึงเป็นคนบ้านกูชนิดไหนล่ะ
เอออ้าวอ้าว
ศักนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
พ่อสถาน
เพื่ออะไรเพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไร
ชีวิตจริงในบ้าน
สถานชีวิตจริง
เพื่ออะไร
เออคนประเภทนี้พระสงฆ์พูดเลยนะไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ ก็น้องมันเป็นพยานเนี่ยมันคนดูต้นทาง
เอออ้าว
พยานนี้มันก็ตายโดยอัตโนมัติ
เนี่ย
เออ
อ้าว
เอายังไงอ่ะ
กูไม่เคยสัม
เฮ้ยข่มขู่พยานด้วย
อามเอาไงอามเคลียร์ดิอามยังไง
เฮ้ยข่มขู่พยานนะเนี่ยเขาเรียกว่าข่มขู่พยาน
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยไม่ต้องเฮ้ยเดี๋ยวเหม็นพอแล้ว
เออเออ
ไม่ต้องมาตอบ
เออ
แค่ตะกิด
เดี๋ยวพระสงฆ์ก็รู้เรื่องกันหมดเลยนะ
ผมแค่ตะกิดผมตบคุณ
เออเอา เอา
โอ้เจ๊สะกิดอะไรละตบ
ที่ไหน
ก็เนี่ยเออทำไมอย่างนี้ล่ะแล้วป้าไปเอาของเขามาหรือ
อย่างเงี้ย
นี่ไงพยาน
เปล่า
เจ๊ไม่เคย
ไม่ได้เอามาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ฟัง
ไม่เคยเลยนะ
เออไม่เคยไม่เคยอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพยานอยู่นี่เฮ้ย
เจ๊จุกเจ๊ว่าสัน
เออ
พยานอยู่นี่
โอ้ยน่าเฮีย
พยานอยู่เนี่ย
มากันแล้วนะพระสงฆ์
เอาไงพยาน
อาม
จัดสรร
อยู่เนี่ยเขามีพยานนะ
เคลียร์เลยอามเคลียร์เลยไปเอาตรงไหนมาอาม
มึงเอาของกูเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ไม่ใช่ไอ้อาร์มดูต้นทางเป็นคนหยิบขโมย
โอ้กูจะไปขโมยของใครล่ะกู
ก็น้องมันบอกเนี่ย
เอออามว่า
ได้
อาร์ม
ไง
มึงดำเนินเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวมึงจะตาย
เดี๋ยวก่อนเงียบเงียบเงียบก่อน
เออ
ไอ้เหี้ย
เงียบก่อนอาร์มเองลองเล่าเฮ้ยให้
เดี๋ยวชีวิตจริงกันมาแล้ว
เอ้ย
เงียบก่อนไง
เออ
ไอ้สัส
อาร์มเองลองเล่าเหตุการณ์ให้ให้ เอฟ ซี ฟังดิเล่าเหตุการณ์เลย
อ๋อได้เลย
ว่าไงว่าไงชุดนี้ว่ายังไง
คืออย่างนี้นะครับ
มึงนะ
อ่ะทำไมเป็นงี้แก
เออ เออ
ผมเป็นคนดูต้นทางให้ แล้ว
เหรอ
เจ๊คนเนี้ยเขาก็ลักลอบเข้าไปในบ้านของคุณลุงหมอป้า
เออ
อ้าว
แล้วก็ไปขโมยเสื้อตัวนี้มา
อ้าว
เออเนี่ย
เหรอ
ไอ้ดำเนินเรื่องบ้านกูนะศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสาย
ผมเป็นคนดูว่าจะมีคนมาเห็นไหม
มึงไม่ใช่เลย
เออเออเออ
เจ๊ก็ยังเออเออนะฟังเรานะ
เออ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 
ไป
มึงเอามาดำเนินเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัดสรร
เออเอา เออเอาไง
ผมก็ไปกับเจ๊เลยนะเพราะว่าเจ๊ชวนผมอ่ะ
อ้าวทำไมอย่างนี้ล่ะ
ไม่เคยชวนมึงเลยปากยังไม่รู้เรื่องมึงเลย
เออ
เออเอาเอายังไงล่ะ
อ้าว
เออเจ๊ฟังมานะหนูยังไม่เคยพูดอะไรนะ
เอายังไงล่ะ อย่างงเลยอ่ะฟังแล้วงงเลยงง
มันดำเนินเรื่องนะ
ขโมยอ่ะ
งงเลยอ่ะป้า
ก็อามันยอมรับผิดแล้วเนี่ยว่าขโมยของผมอ่ะ
เอาแล้ว ให้อามเป็นต้นต้นทางเหรือป้าเหรอเนี่ยเด็ก
เออ
น้องอามบอกมา
อามไล่ฟังเนี่ย
แต่งเรื่องนะเดี๋ยวพระก็จัดสรรโดยอัตโนมัติศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพระสงฆ์เสกให้ทุกครั้งเลย
อืม เออเออ
บ้านเราเป็นลูกพ่อแม่ที่ดีงดงามนะพ่อสะพานแม่
เอาแล้
อ้าว
สายอิง
วจะขโมยของทำไมนะ
กูจะไปขโมยของใครล่ะมึง
อ้าว
ก็น้องพูด
ไม่มึง
เออเนี่ยเขาบอกมา
อยู่เนี่ย
มึงพูดไปเดี๋ยวพระก็ให้คนมาเดินดำเนินการยิงอ่ะ
อยู่เนี่ย
คุณอย่าข่มขู่เด็กคุณอย่าข่มขู่เด็กคุณมานิ่งเลย
เออเออเออมานี่เลยเอา
เอ้ย
มานั่งเลย
เอาเลย
มานั่งนี่เลย
มึงนะ
ไปเลย
มานั่งนู่นเลย
โอ้ยพูดอย่าง
ไปนั่ง
ไปนั่งเลย
นี้นะ
ไป
ไปนั่งเลย
เดี๋ยวชีวิต
นั่งรอเลย
ไปนั่ง
จริง
เออนั่งรอนั่งรอนั่งรอ
คุยกันเลย นั่งเลยเออนั่งลง
นั่งรอ
เดี๋ยวชีวิตจริงพระก็จัดสรรละ
เออนั่งรอนั่งรอ
นั่งลง
เจ๊จุกเจวัฒนาดานายมาโนด
นั่งเลยมาอามาดิ
เอานั่งเลย
พยานพยานกับตัวขโมย
เออ
ให้เขาดูต้นทาง
ดูเรื่องทาง
มึงนะเดี๋ยวมึง
อามเล่าใหม่
เดี๋ยวพระสงฆ์ก็จัดการให้คนมายิงตาย
เล่าใส่หูเขาเลยว่ายังไง
อ่ะ
อ่ะ
เวลาเท่าไหร่
คือเนี้ยครับ
อ่ะ อ่ะ
เออ
เสื้อตัวเนี้ย เอออะไรวะ
เออเอออันนี้นึกใหม่ได้
เนี่ยมันยังนึกไม่ออกเลยเจ๊
เดี๋ยวก่อนให้เวลาแป๊บนึง
หนูเป็นเป็น
อ่าน้องอามนั่งน้องอามนั่งนั่งคุยเลย
ลูกพ่อแม่ที่งดงามนะน้องเจ๊จุกเจวัฒนาดานายมโนด
เออเออ เออนั่งเอานั่งนั่งเร็ว
มันผ่านมานานแล้วลืมแล้ว
เออเออเอามา
เฮ้ยมึงลืมมึงก็ไม่ใช่ชีวิตบ้านกูเลยนะกูจำหน้าได้แล้วมึงบ้านกูเป็นคนยังไงอ่ะ
อ่าอ่าพูดดิว่า เรื่องมันเป็นยังไงเท็จจริงยังไงเร็ว
เราไม่ได้เอาลูกปิดเลยแล้วเราปลดตรงไหนอ่ะ
อย่างนี้ครับ ผมเป็นคนดูต้นทางให้คุณเจ๊คนนี้
แล้วไม่ไม่บอกให้พี่เอาลูกปิดอ่ะ
เออ
แล้วเจ๊คนเนี้ยก็
อะไรของเจ๊วะ
ลักลอบเข้าไปในบ้านของคุณลุงหมอปลา
เออ
โอ้โห
คุณ
เออ
กูจะไปบ้านใครมึงหมอปลากูยังไม่รู้จักเลย
ปลดตรงไหนคุณไปบอกเขาด้วยคุณจะเอาลูกปิดใช่ไหม
อ้าวก็บ้านนี้อ่ะ
แล้วปิดยังไง้
เฮ ยศักนินรัตดา
คนเมื่อกี้นี่ชื่อหมอ
ไปไง
วัฒนาดานายมาโนรัตนา
ปลา
ไปเอาลูกปิดเลย
วัฒนาสายลุง
เออชื่อหมอปลา
อืม
เดี๋ยวก็เกิดขึ้นจริง
แล้ว แล้วผมก็คอยดูว่าจะมีคนมาเห็นไหม
เออ
อืม
แล้วเจ๊คนนี้ก็
เออ
ลอกเข้าไปเอาเสื้อของคุณลุงหมอปลามาส้องตัว
โอ ย
อ้าว
เอ อนี่ไงขยะ
เขามีพยานนะป้า
เฮ้ยอย่าอย่า
<laughs> เดี๋ยวจะสับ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 
อย่าอย่าซับ
เจ๊หนูเป็นพยาบาลเป็น
ใช่
นั่งรอ
โอ้ยที่รู้เรื่องดีนะ
เออเออเออนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โนดมากันชีวิตจริงอ่ะ
นั่งก่อน
เออนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อ่า
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาชีวิตจริงกันหมดเลยพระสงฆ์บอก
เออ นั่นน่ะสิโอ้โหอยู่มาใส่
อ่า
เสกให้บ้านเราด้วย
ร้ายกันยังไง
แล้วไงต่อเอาแล้วต่อ
เออ
แล้วก็ ผมก็ผมแล้วแล้วพอเขา
ก็ต้องทนไงก็
อืม
แล้วพอเจ๊คนนี้เขาไปเอาเสื้อของคุณลุงของปามาสองตัวปุ๊บ
ต้องทนไง
เฮ้ยเจ๊มันแต่งเรื่องนะ
ไม่ได้หรอก
ป้าป้าฟังก่อนฟังก่อน
ผมก็ ผมก็คอยดูว่า
เจ๊มึงตำรวจมาจับมึง
จะมีคนมาเห็นไหม
เออ
คอยมองซ้ายมองขวามองบนมองบนมองล่างเออ
เออ อืม
แล้ว
เออ
แล้วเจ๊คนนี้เขาก็บ่นปวดขี้
โอ้
เจ๊คนนี้เขาบ่นปวดขี้ก่อน
ย กู
เออ
กระทันหัน
เป็นสุภาพสตรีเรียบที่เรียบร้อยนะ
เออเออเออ
เออ
ศักนินรัตดาววัฒนาดานายมโนด
แล้วก็เลย ไป ไปเข้าห้องน้ำของคุณลุงกับปา
อ้าว
อ่า
โอ้ย
อ๋อฟอร์มมันขับปวดขี้ไปเข้าห้องน้ำ
ใช่ ใช่
แล้วก็ไงต่อ
มึงแต่งเรื่องไปเถอะนะเดี๋ยว
เออแล้วไงต่อ
พระกระดนใจละ
จะจบไหมวันนี้วันนี้เรื่องจะจบไหมเล่าจะจบไหมวันเนี้ย
เจ๊มันไม่จบแล้วมันไม่รู้เรื่องเลยเลยโอ้
เออ
ไม่
ย
เออเออ
ไม่ผมจะปัดให้อีอีก
ไม่ต้องปัดนะพี่นะ
เฮ้ยไม่ใช่เพราะหัวคุณนะมีแต่เรื่องขโมย
เออ
โอ้ย
คุณชอบขโมยของไงเราก็ต้องปัดไม่ให้คุณขโมยของอีกต่อไป
เออ
เอาพูดไปนะเดี๋ยว
อ่ะก้ม
ไม่ได้เลยนะเจ็บนะ
ก้ม ก้มเลยก้มเลย
อืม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 
เดี๋ยวพี่โนพี่นาย
ก้มเลยก้มเลย
เจ็บนะพี่นะ
เฮ้ยต้องให้เจ็บไง
เออ
นั่ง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 
โอ้ยมึงทำอย่างนี้พระก็จะจัดการด้วยตำรวจมา
ยัง
เออ
ครับแต่เอ๊ะก็ร้องโอ๊ยโอ๊ย
เออเออเออ
คุณเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
เออ
โอ้ยเจ็บจังเลยเจ๊
ยัง
โอ้โห
ทำอย่างนี้นะ
หัวขโมยออกไปหัวขโมยออกไปไอ้ผีขโมยออกไปผีขโมยออกไปผีขโมยจงออกไปผีขโมยจงออกไปผีขโมยจง
อาจารย์หมอทำเบาไม่ต้องห่วงอาจารย์เขาจะดูเรตติ้งแก เรตติ้งแกว่าจะเป็นยังไง
เจ็บนะ
เอ้ยอะไร
โอ้ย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 
เอ้ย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 อย่า
ไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านฉันนี่ก็มากันเยอะเลยตำรวจนะถือปืนน่ะ
คุณอย่าใช้กำลังกับผม
เออ
โอ้ยเจ๊หนูเจ็บมากเลย
หันหลัง
โอ้โห อาจารย์หมอทำเบาๆแต่จะดู
ปัดผีขโมยออกก่อน
โอ้ยกูไม่ใช่ขโมยเลยนะ
เรตติ้งแกว่าแกจะจะล้มไหมนะลุ้นลุ้น
ศักนินรัตดาวัฒนาดานในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
หันหลังจะปัดผีขโมยออก
ไม่ต้องปัดพี่
เฮ้ยต้องให้ออก
โอ้หนูเจ็บมากเลยนะเจ๊นะ
ไม่ไม่งั้นของในนี้หายหมดผมผมไม่ไหว
โอ้ไม่ไหวเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจ
ใช่
ไปปัด
หันหลังสิครับ
ปัดปัดเอาตัวขโมยออกก่อนป้าปัดเอา
อามอามไปจับอามไปจับ
เจ็บปากเลย
ตัวขโมยออกก่อน
หันหลัง
มึงทำกันอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัดสรรให้ตายอ่ะ
หันหลังดิ
เออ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 
อาดาดาปากดีด้วยผีปากดีผีปากดีไง
โอ้ย กูเป็นคนจริงจังนะไม่เคย
ก็ปกติป้ารัตนาเป็นคนพูดจาเพราะพอผีเข้าเมื่อไรเนี่ยปากจะดีแล้วก็จะด่านี่ผมปั่นผีปากดีด้วย
จริงจัง อ๋อปาก ใช่ใช่ป้าปัดปัดเอาออกก่อนเอาผีออกก่อน
ปั่นผีปากดีก่อน
เอาผีปากปดีออกก่อนป้า
เดี๋ยวพระก็จัดสรรทุกอย่าง
เออผีมันเข้าอยู่อามทีนึงมา
จากนี้รัตดาวัฒนาดานายมโนด
เออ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 
กูเจ็บนะ
เออเอ้ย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 ล้มแล้วล้มแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะมา
เดี๋ยวมากันเต็มแล้วพระพระ
โอ้โหมีเรตติ้ง
ผีปาก
จัดการ
เรตติ้ง
ดีออกออกไปผีปากดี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 เพียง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 ผีปากดีผีปากดีผีปากดีผี
เออเออเออ เออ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 
โอ้ยเจ็บมากเลยเจ๊
ปากดีผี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 ปากดีโอ้ยโอ้ยไปไปไปผีปากดีผีปากดี
อ่ะพี่โนดมาตำรวจมาเจ็บ
ผีปากดีผีปากดียังปากดีอยู่ยังปากดีอยู่
เออเออเออ
โอ้ยกูเจ็บทุก
ผีปากดีผีปากดี
โอ้ย เจ็บนะพระก็จะจัดสรร
ปากดีไม่หาย
เดี๋ยวโดนใจให้คนมาเต็มเลยนะตำรวจด้วยเพื่อนพี่โนดกันเยอะเลย
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะคนไหนสมัครแล้วจะมีดาวขึ้น คนไหนสมัครได้จริงกว่ามือแล้วไม่รู้ตัวเองสามารถกดเลยสติ๊กเกอร์ได้นะอีโมจิจะเกินสามตัวนะจ๊ะเดี๋ยว จะโดนปิดกั้นช่องนะเดี๋ยวพาแกไปกินข้าวก่อนนะคะนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า